อุกาสะอุกาสะ ณ โอกาสต่อไปนี้ เราทั้งหลาย จะเจริญ พระวายโยธาตุววัฏฐาน ขอคณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ สัมมาสมาธิ อสัมมาสมาธิ มิจฉาสมาธิ อมิจฉาสมาธิ สุญญตาสมาธิ อนิมิตตสมาธิ อัปปนิหิตสมาธิ ฉันทสมาธิ วิริยะสมาธิ จิตตสมาธิ มโนสมาธิ กายสมาธิ มนาสมาธิ วิมังสาสมาธิ โพชฌงค์ จงบังเกิดมี ในสมาธิขันธสันดาน ของเราทั้งหลาย เราทั้งหลาย จะตั้งอาณสติ โพชฌงค์ไว้ ที่ลมหายใจเข้า จะตั้งอาปานสติ โพชฌงค์ไว้ ที่ลมหายใจออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพันหน ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยอำนาจบุญกุศล ที่เราทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาแล้วในอดีต กำลังบำเพ็ญอยู่ในปัจจุบัน และจะบำเพ็ญในอนาคต จงมารวมกัน เป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เราทั้งหลาย เกิดดวงตาเห็นธรรม ในปัจจุบันนี้เทอญ ต่อไปให้นั่งตัวให้ตรง ดำรงสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว แล้วก็ปัญญาความรู้ชัดความรู้ทั่ว นะถึงลมหายใจเข้ายาว ออกยาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว แล้วก็ออกยาว หายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น ก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นออกสั้น นี่เป็นวิธีการฝึกอานาปานสติ สัมปชัญญะ นะ โพชฌงค์หรือว่าสัมโพชฌงค์องค์ปัญญาเครื่องตรัสรู้ นะคือการ ระลึกนะ แล้วก็มีความรู้ตัวมีความรู้ นะถึง ลมหายใจ นะการดูลมหายใจก็เป็นการเจริญวายโยธาตุหรือว่าการกำหนด นะธาตุนะ สิ่งที่มันอยู่ในร่างกายของเราผมขนเล็บฟันหนัง หรือว่าแม้แต่ดินน้ำลมไฟนะเรียกว่าธาตุทั้งสี่ นะถ้าเพิ่มอากาศธาตุวิญญาณธาตุก็เป็นธาตุทั้งหก ถ้าไปดูที่จักขุธาตุธาตุทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรม นะ หรือแม้แต่ความรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ใจก็เป็นธาตุ18ถ้าไปเพิ่มจิตอีกก็ เป็น19 20 21นะ มันก็จะขยายจาก18ก็เป็น19 20 21เนี่ยแต่อารัมปธาตุนิกรรมธาตุ นะอุปกรรมธาตุ นะซึ่ง มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาศึกษาอยู่ในตัวเรา นะ การปฏิบัติก็เป็นการมาจัดระเบียบ ร่างกายของเราให้มัน ได้นิ่งได้สงบ พอกายมันนิ่งสงบแล้ววาจา เราก็ไม่ได้พูด ก็เป็นว่าเรียกว่าเป็นกายวิเวกวจีวิเวก นะความสงบทางกายความสงบทางคำพูดคำจาและวาจาวิเวก นะพอเราสงบ วาจา เราก็จะพัฒนาไปถึง จิตวิเวกความสงบของจิตนะเวทมโนวิเวกความสงบใจ มโนวิเวกนะ ฉะนั้นหลายๆอย่างมัน สืบเนื่องกัน นะ เราอยู่ในที่สงบก็ทำให้กายสงบกายสงบก็ทำให้วาจา จิตใจของเราก็พลอยสงบไปด้วย พอจิตใจสงบ นะสิ่งที่อยู่ในจิตในใจอารมณ์ต่างๆความนึกคิดต่างๆมันก็จะคอยสงบไปเรื่อยๆนะพอสงบสิ่งที่อยู่ในจิตใจสงบเราก็จะเริ่มมองเห็น นะจิตใจของตัวเราเอง ชัดเจนมากขึ้นมองเห็นความรู้สึกนึกคิด ว่าเรากำลังนึกคิดอะไรอยู่นะสิ่งที่เรานึกคิดนั้นมันถูกหรือมันผิด มันดีหรือมันไม่ดี แม้แต่อุปธิวิเวกนะสิ่งที่มันอยู่ในจิตในใจ สมนะก็จะตามมา สิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นชั้นๆนะการปฏิบัติไม่ใช่ฝึกให้กายสงบอย่างเดียววาจาสงบอย่างเดียว มันต้องถึงหมายถึงสิ่งที่ละเอียดกว่านั้นด้วยนะจิตใจสิ่งที่อยู่ในจิตในใจ สิ่งที่ทำให้จิตใจของเรามัน ทำหน้าที่นะมันมาจากอะไร สิ่งต่างเหล่านี้ล้วนเป็น นะเป็นความ นะลึกลับของ นะ ที่เราจะของคนเราที่จะต้องไปค้นคว้าไปศึกษา การปฏิบัติก็เป็นการศึกษาค้นคว้าเรื่องของเรา นะการกระทำของเราพฤติกรรมของเราเป็นยังไงทางกายทางวาจา นะทางจิตทางใจ ฉะนั้นการบวชมาจึงเป็นโอกาสให้เราได้ศึกษาตัวเราเองมากขึ้น เราวางภาระทางโลก แล้วเรามาศึกษาทางธรรม นะทางธรรมก็หมายถึงกายจิตใจนี่แหละ สิ่งที่มันอยู่ในตัวเราอารมณ์ต่างๆนะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรม นะมันผ่านเข้ามาทำผ่านมาทางใจ ถ้าเป็นกามอารมณ์มันผ่านมาทางจิต ลองไปศึกษาดูมันตรง แบบนั้นหรือเปล่า นะรูปมันมาทางตารูปารมณ์ มันมาทางตาเกิดความรู้ทางตาเรียกว่าจักขุวิญญาณ นะ เสียงสัทธารมณ์ นั้นผ่านมาทางหู เกิดความรู้ทางหูเรียกว่าโสตวิญญาณ กลิ่น คันธารมณ์กลิ่นดีกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมกลิ่นเซน นะมีหลายกลิ่นนะ มันก็จะผ่านมาทาง จมูกเรียกว่า นะแล้วก็เกิดความรู้ทางจมูกเรียกว่าคานวิญญาณ นะ รส นะรสารมณ์ รสเปรี้ยวหวานมันเค็มนะรสอร่อยไม่อร่อย รสเป็นทิพย์ธรรมรสรสของธรรม มันจะผ่านมาทางจมูกนะเกิดความรู้ทางจมูกเรียกว่า นะคานวิญญาณ มันมาทางลิ้นนะรสนะ ถ้ากลิ่นมาทางจมูกนะ กลิ่นมาทางจมูกเรียกว่าคานวิญญาณ รสนี่มาทางลิ้นเรียกว่าชิวหาวิญญาณ เกิดความรู้ทางลิ้นเรียกว่าชิวหาวิญญาณ นะโผฏฐัพพารมณ์อารมณ์ที่มันสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง นะมันจะผ่านมาทางกายเกิดความรู้ทางกาย เรียกว่ากายวิญญาณ ธรรมารมณ์ทั้งกุศลธรรมารมณ์อกุศลธรรมารมณ์ อัพยากตธรรมารมณ์อตีตธรรมารมณ์ปัจจุบันธรรมารมณ์อนาคตธรรมารมณ์ จตุราสีติสัสธรรมารมณ์อารมณ์84,000 นะโลกิยารมณ์ โลกิยธรรมารมณ์โลกุตธรรมารมณ์ นะโลกธรรมารมณ์ เขมธรรมารมณ์ เมตตาธรรมารมณ์กรุณาธรรมารมณ์มุทิตาธรรมารมณ์อุเบกขาธรรมารมณ์พรหมธรรมารมณ์ นุสธรรมารมณ์เทวธรรมารมณ์ โพธิปักขิยธรรมารมณ์ ปัญญาธรรมารมณ์ รูปธรรมารมณ์นามธรรมารมณ์ ธรรมต่างๆนะ มันก็จะผ่านมาทางใจ เกิดความรู้ทางใจ เรียกว่ามโนวิญญาณความรู้ทางใจ ส่วนกามารมณ์จะเป็นวัตถุกามกิเลสกาม นะวัตถุนะ หทัยวัตถุนะ กามารมณ์ นิกิเลสกามารมณ์สังกิเลสกามารมณ์อุปธิกิเลสกามารมณ์อุปกิเลสกามารมณ์ ทัสสุปกิเลสกามารมณ์สรสุปกิเลสกามารมณ์วิปัสสนุปกิเลสกามารมณ์ นี่ก็จะผ่านมาทางจิตเกิดความรู้ทางจิตเรียกว่าจิตวิญญาณ นะเกิดความรู้เกิดความเข้าใจทาง ความนึกคิดนะ ฉะนั้นจิตใจจึงมีความต่างกัน นะและที่หลายแห่งก็บอกเป็นสิ่งเดียวกันก็ได้ แต่ถ้าเรามาแยกนี้แล้วมันต่างกัน นะใจรับธรรมารมณ์ ส่วนจิตนะคิดถึงกามารมณ์สิ่งที่เป็นความปรารถนาความต้องการต่างๆทั้งดีและไม่ดี แม้แต่ธรรมกามารมณ์เขมกามารมณ์สิกขากามารมณ์ อัตตกามารมณ์ นะมีอยู่หลายอย่าง ความปรารถนาความต้องการกามะแปลว่าความปรารถนาความต้องการ นะความอยากได้อยากมีนะความอยากนะ ความใคร่นะ จะดูนี่มันแปลได้สักกี่อย่างศัพท์เดียวนะแปลได้หลายความหมาย นะมาจับคู่ให้ถูก ในแบบ นะท่านก็ไล่จากตาถึง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ไม่ได้มุ่งถึงจิตนะเพราะ พอเราเพิ่มจิตเข้ามามันก็จะ จากที่มี 6ก็เป็น7นะ7คู่นะ ในการปฏิบัติจะต้องเรียนรู้ว่ามีอะไรที่เรายังไม่รู้หรือทางตำราไม่ได้บอกไว้ ครูบาอาจารย์ไม่ได้แนะนำไว้ แล้วก็ค้นคว้าเพื่อมันได้อะไรใหม่ได้ความรู้ใหม่ นะเพราะว่าข้างในไม่มีชื่อเรียก พอเรามาเรียกอาจจะผิดก็ได้ถูกก็ได้ นะเรื่องของสมมติบัญญัติมันไม่แน่นอน นั้นขอให้เรารู้ว่าสมมติบัญญัติเป็นอย่างนี้ ส่วนปรมัตถบัญญัตินั้นเป็นอย่างไร นะสมมติถูกหรือไม่ถูกนะทางโลกถูกทางโลกถูกทางธรรมถูกทางธรรมผิดทางโลก หรือสมมติ ถูกทั้งทางโลกถูกทางธรรมหรือผิดทั้งทางโลกผิดทั้งทางธรรม มันสามารถเป็นไปได้ในหลายแง่หลายมุม ฉะนั้นการปฏิบัติก็เพื่อมาบริหารจัดการความนึกคิดของเราให้มันเป็นระเบียบ ถ้าเราไม่เคยมาฝึก นะเราก็จะไม่เข้าใจนะไม่รู้จักตัวเอง นะเพราะเราทำตามคนอื่นพูดตามคนอื่นคิดตามคนอื่นนะ พอเรามา สลัด นะหลายๆอย่างออกจากจิตจากใจ เรื่องคนอื่นให้คนอื่นเขาทำไปพูดไปคิดไปเราก็มาเอาเรื่องของเรา หน้าที่ของเราพูดถึงเรื่องของเรา ดียังไงไม่ดียังไงผิดยังไงถูกยังไง นะมันก็จะง่ายขึ้นนะ เพราะที่ผ่านมาเราไม่รู้ไปเอาเรื่องคนอื่นมาใส่ ก็ทำให้หนักนะหนักจิตหนักใจ นะฉะนั้นการปฏิบัติจึงต้องมาแยกออกอันไหนเป็นเรื่องของเราอันไหนเรื่องของคนอื่น อันไหนเป็นเรื่องอดีตปัจจุบันอนาคต นะพยายามจัดให้มันเป็นหมวดหมู่จัดให้เป็นสัดส่วน แล้วก็จะ มองอะไรชัดเจนยิ่งขึ้น นะถ้าเราจะไป ทำคนอื่นพูดตามคนอื่นคิดตามคนอื่นตลอดเวลาเราก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง การปฏิบัตินั้นปฏิบัติเพื่อที่เราจะได้ รู้ เข้าใจตัวเราเองมากขึ้นว่าเราเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไร นะ พอเรารู้จักตัวเองเราก็จะรู้เป้าหมายของตัวเองว่าเราจะต้องไปทางไหน จะต้องไปทางไหนจุดมุ่งหมายปลายทางของเรานั้น เป็นอย่างไรนะ เราก็จะได้มองเห็นตัวเองชัดขึ้นนะ มองเห็นหน้าตาของตัวเราเองที่แท้จริง นะ ซึ่งมันต่างจากแต่ก่อนแต่ก่อนมัน นะคุ้นเคยกับการทำว่าตามพูดตามคิดตามคนอื่น นะแต่พอเรามาทำ ตามตัวเราเองคิดตามตัวเองนะ มันก็ต้องวางเรื่องคนอื่น ก่อนถ้าเราไม่วางเราก็จะไปไม่ได้ ในการปฏิบัติจึงต้องอาศัย ความรู้ความเข้าใจประสบการณ์ ลองผิดลองถูกมาหลายอย่างการนั่งสมาธินั่งแบบนี้มันเป็นยังไง นอนสมาธิเป็นยังไงยืนสมาธิเดินสมาธินะเป็นอย่างไรอิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอน อิริยาบถย่อยกินดื่ม นะ ต่างๆนะที่เราจะต้องกำหนดต้องพิจารณา ถ้าเรากำหนดตัวสติตัวสัมปชัญญะมันก็จะนะได้ทำหน้าที่นะของตัวเองในการระลึกในการรู้ตัวว่ากำลัง ทำอะไรอยู่กำลังพูดอะไรอยู่กำลังคิดอะไรอยู่ นะ ถ้าเราไม่กำหนด เราก็ทำไปตามความเคยชิน บางทีทำทั้งที่ไม่ได้ระลึกไม่ได้ รู้ตัวก็ทำได้เพราะมันเป็นความเคยชิน และการปฏิบัติที่ต้องมาปรับ ความคิดของเราใหม่ปรับความรู้ปรับ วิธีของเราใหม่ นะเราอยู่กับตัวเองมากขึ้นเรามีเวลาคุยกับตัวเองมากขึ้นคุยในจิตในใจ อัตโนอัตนาโจทิยตานังปฏิมังเสตมัตตนา จงเตือนตนด้วยตัวเราเอง จงสอนตัวเราด้วยตัวเราเอง ฉะนั้น ธรรมะบทนี้จึงให้เราเป็นครูของตัวเราเองเป็นอาจารย์ของตัวเราเอง ไม่ใช่รอให้แต่คนอื่นมาเป็นครูเป็นอาจารย์นะ เพราะว่าการปฏิบัตินั้นเราต้องอยู่กับตัวเองถ้าเรา ยังคุยกับตัวเองไม่รู้เรื่องนะ ยังไม่รู้จากหน้าตาที่แท้จริงของตัวเรา ก็ยากเหมือนกันนะฉะนั้นการปฏิบัติจะต้อง แยกบางอย่างถ้าไม่แยกมันมองไม่เห็น มันมีแต่ความคิดคนอื่นอยู่ในหัวเรา ความพูดคนอื่นนะ สิ่งต่างเหล่านี้ก็ทำให้ สติปัญญาของเรามันไม่เกิดการพัฒนา เพราะว่าเรามัวแต่คิดถึงคนอื่นเป็นใหญ่เอาตามคนอื่นเป็นใหญ่ นะ ก็ ทางโลกหลายๆอย่างก็ให้เอาคนอื่นเป็นใหญ่ ตามคนอื่นตามครูบาอาจารย์ นะแต่ส่วนตัวเราให้ความสำคัญน้อยมากนะ แต่พอเรามาปฏิบัติเรามาอยู่กับตัวเองก็คนละเรื่องเลยทีนี้นะ เดี๋ยวคนอื่นวางไว้ก่อนพักไว้ก่อน เรามาดูเรื่องของเรา หน้าที่ของเรา นะอะไรบ้างที่เรา ทำได้บ้างแล้วอะไรที่เรายังทำไม่ได้ นะอันไหนเป็นเรื่องรีบด่วนอะไรเรื่อง นะ ไม่รีบด่วน อย่างการปฏิบัติจึงมีอะไรที่ แตกต่างจากแต่ก่อนนะ ความนึกคิดของเราเราก็ต้องเรียนรู้ จนเราเข้าใจจนเห็นความนึกคิดของตัวเราเอง นะว่าแต่ละขณะนั้นมันคิดดีหรือไม่ดีถูกหรือไม่ถูก คิดเรื่องอะไรมีการปฏิบัติรู้ไม่ได้รู้อะไรมาก รู้แล้วก็วาง นะถ้าเราไม่วาง ความรู้ใหม่มันเข้ามาไม่ได้เพราะว่า ความรู้ข้างในมันเต็ม การที่เราได้ถ่ายเท นะความรู้แบ่งปันให้คนนั้นบ้างคนนี้บ้าง เราก็ได้ นะได้อานิสงส์นะ อย่างน้อยเราก็ช่วยสงเคราะห์ ให้ความช่วยเหลือให้ธรรมะให้ความรู้ นะ แม้แต่ตัวเราเองก็เหมือนกัน การปฏิบัตินั้นเราต้องคุยกับตัวเองให้เป็นให้ได้ นะไม่ต้องออกเสียงคุยกับตัวเองคุยในใจ คุยในใจคุยในจิตนะเป็นอย่างไร นะที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้คุยกับตัวเองมากนัก นะบางครั้งตัวเราก็มีทั้งถูกบ้างผิดบ้างนะ มีหลายๆอย่างบางทีเราก็ต้องชมตัวเองบ้าง บางทีเราก็ต้อง นะ ตำหนินะสิ่งที่มันบกพร่อง นะสิ่งที่มันเป็นปัญหาหรือว่าจะสร้างปัญหา ให้กับตัวเราเองหรือว่าให้กับสังคมรอบข้างนะ ในการปฏิบัติจึงต้องอาศัยความ นะพินิจพิจารณา การทำไว้ในใจโดยอุบายแยบคายคือต้อง พิจารณาอยู่เป็นประจำนะ ถ้าเราไม่พิจารณาบางทีมันมองไม่เห็น มันละเอียด นะเกินที่ตาข้างนอกมันจะมองเห็นก็ต้องอาศัยตาข้างใน นะบางที เราเปิดตาเนี่ยมันมองไม่เห็นต้องหลับตา เพื่อที่จะปิดทวารจักขุทวารข้างนอก แล้วก็เปิดทวารจักขุทวารภายใน มันก็จะมองเห็นมุมต่างๆนะมุม ต่างจากเดิมนะ ฉะนั้นการมองตัวเราเองจึงมองได้หลายแง่หลายมุม มองผ่านคนอื่นก็ได้มอง ด้วยตัวเราเองก็ได้ ในการปฏิบัติจึงไม่ได้เน้นให้คนอื่นเน้นตัวเราเองเป็นเรื่องของเรา นะเราทำเพื่อตัวเราเองพอเราทำแล้วเราก็แผ่ส่วนบุญกุศลให้แก่ นะพ่อแม่ญาติพี่น้อง ที่เราพอระลึกได้คิดได้ ก็เป็นการแบ่งปันคุณงามความดีเพราะว่าการปฏิบัตินั้นเป็นบุญกุศลใหญ่ นะภาวนาใหม่บุญที่เกิดจากการพัฒนาการอบรม บางทีก็ลำบากนะนั่งนานๆก็ปวดขานะ ถ้าปวดขาเราก็ลุกเดินนะ เดินเราก็กำหนดขวาย่างซ้ายย่างขวาย่างซ้ายย่าง นะ หรือขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอหรือว่า พุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้นะขวาพุทธซ้ายโธขวาธัมซ้ายโม ขวาสังซ้ายโคนะ สามารถเอามาเป็นอุบายในการเดิน นะ เดินแบบนักปฏิบัตินอนแบบนักปฏิบัติยืนแบบนักปฏิบัติ นั่งแบบนักปฏิบัตินะ นั่งแล้วเรานั่งมาพัฒนาสติสัมปชัญญะของเราให้มัน แก่กล้าให้มันเพิ่มขึ้นด้วยการกำหนดพิจารณารู้เท่าทันตามความเป็นจริง ถ้าเรานั่งเฉยๆไม่กำหนดไม่พิจารณา สติสัมปชัญญะของเราก็จะไม่แก่กล้าก็จะไม่แข็งแรงนะเวลาใช้งานก็ใช้งานไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกไม่ได้อบรมไว้ เรามีแค่ตามธรรมชาตินะ แต่ถ้าเรามาทำเพิ่ม กำหนดเพิ่มพิจารณาเพิ่ม ให้มันมากขึ้นนะ ให้มันมากขึ้นแล้วมันก็จะมีพลัง เรียกว่าสติพละนะจากสติธรรมดาก็จะเป็นสติพละ กำลังของสติของความระลึกได้สมาธิพละกำลังของสมาธิความตั้งใจมั่น นะแม้แต่สัมปชัญญะพละกำลังของความรู้ตัวก็ต้องพัฒนา ในแบบมีแค่สติพละแต่สัมปชัญญะพละไปไหนไม่รู้ นะ ฉะนั้นเราต้องลองเอามาฝึกดูว่ามันต้อง ขยายนะจากสติพละเป็นสติสัมปชัญญะพละ ส่วนปัญญาพละกำลังของปัญญาก็มีอยู่แล้ว นะฉะนั้นหลายๆอย่างต้องอาศัย การทำแล้วทำอีกพิจารณาแล้วพิจารณาอีกหลายๆครั้ง เรากำหนดแค่ครั้งเดียวนะครั้งเดียวมันน้อยไป นะ เพราะว่าการฝึกสติสัมปชัญญะนั้นต้องอาศัย การตื่นตัว นะ ตื่นตัว ถ้าเราไม่ตื่นตัวมันก็กำหนดไม่ได้นะฉะนั้นการปฏิบัติก็เป็นการฝึกให้เราเป็นคนชาคริยานุโยคนั่นเอง การประกอบความเป็นผู้ตื่นอยู่นะ รู้ว่าเรากำลังนั่งทำอะไร รู้ว่ากำลังนอนทำอะไรรู้กำลังยืนทำอะไรกำลังเดินทำอะไร นะ ชาคริยานุโยคความตื่นมีทั้งตื่นทั้งกายตื่นทั้งจิตทั้งใจ นะใจตื่นจิตตื่นนั้นเป็นยังไง ใจที่มันไม่ตื่นจิตที่มันไม่ตื่นนั้นเป็นอย่างไร นะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ เราไม่คุ้นเคยนะ พอไม่คุ้นเคยก็ไม่รู้นะไม่รู้จักนั่นเอง แล้วให้มาปฏิบัติก็ไปไม่เป็นเอ๊ะหน้าตามันเป็นยังไง แม้แต่ตัวสติความระลึกได้ก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ ก็ต้องอาศัยการกำหนดพิจารณาไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆวันละเล็กวันละน้อยวันละนิดวันละหน่อย ถ้าเราทำเยอะก็ได้เยอะทำน้อยก็ได้น้อยไม่ทำก็ไม่ได้ อันนี้เรื่องประโยชน์ของส่วนตัวนะ ไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัวทางโลกเป็นประโยชน์ส่วนตัวทางธรรม ประโยชน์ส่วนตัวทางโลกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งประโยชน์ส่วนตัวทางธรรมก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง นะมันมีความแตกต่างกันนะ ฉะนั้นเวลามาคุยกันจึง ยากมากที่จะเข้าใจกัน คำพูดเดียวกันแต่ความหมาย มันไปได้หลายเรื่องหลายแง่หลายมุมหลายประเด็นหลายความหมาย นะ ฉะนั้นหลายๆอย่างต้องอาศัยฝึกอยู่เป็นประจำทำอยู่เป็นประจำนะต่อไปก็จะให้ นะนั่งพิจารณาไปเรื่อยๆนะ